สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้นะคะ เรามาฝึกอ่านสระอะที่ผสมด้วยอักษรกลางกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำแรกกันเลยนะคะ แจกลูกสะกดคำตามคุณครูนะคะ กอะกะ คำต่อไป จออะจะ ดออะดะ ตออะตะ บออะบะ ปออะปะ ออะอะ ฝึกอ่านคำกันนะคะ เดี๋ยวอ่านตามคุณครูนะคะ กอะกะ บออะบะ กะบะ กอะกะ ปออะปะ กะปะ กอะกะ ดออะดะ กะดะ จออะจะ ปออะปะ จะปะ จออะจะ จออะจะ จะจะ ตออะตะ บออะบะ ตะ บะ ทวนซ้ำอีกครั้งนะคะ กะบะ กะปะ กะดะ จะปะ จะจะ ตะบะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับสระอะที่บวกด้วยอักษรกลาง นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวนกันนะคะ สวัสดีค่ะ